เฮ้ยแก เป็นไงบ้าง
ไปทุกคนเลยอ่ะ
ไม่อยากจะเมาส์ข่าวก่อนนะ ฟินทั้งคืนเลยอะแล้ววันเนี้ยเอามาไหมแหมที่อย่างนี้นะ ไม่มีลืม
แล้วโอล่ะ เอามาหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว ของนี้จะลืมได้ไง ใช่ไหมอะไปไปสนุกกัน
รวมสุดยอดคลิปและภาพ หนุ่มหล่อล่ำ นายแบบเซ็กซี่แมน สมัครบริการคลิปกดดอกจัน 470 781 929 สมัครบริการภาพกดดอกจัน 470 781 914 แล้วโทรออก
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบนเตียงทีซัมนะฮะรายการสุดฮิตครับผม
Threesome กับแขกรับเชิญสุดเป็นครับ อยู่กับผมครับ เก๊กฮวยครับ
และผมวิเจยอดครับผม
อ่า
นะฮะแล้ววันนี้นะแขกรับเชิญของเรา
ใคร
ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่เหมือนจะธรรมดา
แต่
แต่ไม่ธรรมดาเลยครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ต้องไปดูปะ
เขา special มากนะฮะยังไงก็เดี๋ยวขอต้อนรับ
เป็นยังไงวะไม่ธรรมดา
คุณจิมมี่เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการเรื่องบนเตียง Threesome Special ในสัปดาห์นี้เรายังนำแขกรับเชิญสุดพิเศษมาให้คุณได้ชมกันอีกครั้ง และในสัปดาห์นี้เป็นเทปที่ 5 แล้วครับ จะเป็นใครนั้นไปชมกันเลย
ครับผมอ่ากฤติพัฒน์โชติไหสกุลครับ ชื่อเล่นจิมมี่ครับ ก็ฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยนี่เพื่อนจะเรียกว่าลิงครับ ซึ่งมันก็มีเหตุผลแปลกๆ จากที่ว่าคือตอนนั้นชอบผู้หญิงคนนึงเออจู่วันหนึ่งแบบเหมือนช่วงพักพักเบรกเอ่อเรียนเรียนอยู่กับพักเบรกเนี่ยก็เดินออกไปข้างนอกแล้วจุดกลับมาที่ห้อง มีคนเอากล้วยมาวางไว้ให้เราหวีหนึ่งซึ่งก็คือผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเอามาให้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องเป็นกล้วย เออแล้วเพื่อนก็เลยเรียกว่าไอ้ลิงเนี่ยนั้นมาครับ อ่านิสัยส่วนตัวค่อนข้างจะเป็นคนนิ่งๆ ใจเย็นสุขุม แต่ว่าบางทีก็เป็นคนที่ถ้าเกิดจะบ้าก็บ้าหลุดโลกเหมือนกันก็เฮฮาก็บางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> คือเวลาว่างเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปดูหนังที่แบบว่ามีเข้าใหม่ๆที่น่าสนใจก็จะชอบอ่านหนังสือครับเป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับด้านจิตวิทยาอ่าแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับผมแล้วก็ไม่งั้นก็อะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีไปเลยครับวีรกรรมแปลกๆเหรออ่าเดี๋ยวนะรายการนี้ชื่อเรื่องบนเตียงใช่ไหมเพราะฉะนั้นวีรกรรมแปลกๆเอาเป็นว่าเป็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องเซ็กแล้วกันค่อยไปเจาะกันอีกที
ไม่ธรรมดาจริง
เตียงเลยไหม
โดดขึ้นเตียงเลยโดดขึ้นเตียงเลยระวังระวัง
ๆกระโดดมา วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากนะฮะ
เออ หน้าตาดูแบบว่าสดใสมาก เมื่อคืนนอนเต็มอิ่มเลยใช่ไหมฮะ
เต็มอิ่มมากครับกินมาเต็มอิ่มเลย
เออ เหรอไปไปทานอะไรมาครับเนี่ย
โอ้โหก็น้ำอมฤตครับ
อ๋อก็ตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวเป็นทางการก่อนมา
เออเออแนะนำตัวก่อน
ครับผมครับชื่อจิมมี่กฤติพัฒน์โชตินิสกุลนะครับผม
อ่า
ครับนะฮะแล้วก็ถามพี่จิมมี่ก่อนเลยเป็นไงมาไงถึงได้
อ่า
อืม
มาเข้าวงการบันเทิงได้
ใช่แล้ว
อ่าก็จริงๆแล้วตอนแรกเลยเนี่ยคือผมทำงานเกี่ยวกับเครือข่ายของผู้ชายข้ามเพศอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เครือข่ายผู้ชายคำ
ฮะแล้ว
คือ
เพศ
อ่า
ขายใน MLM อะไรอย่างเงี้ย
เป็นครั้งแรกที่ได้ยินนะ
ไม่ใช่
เป็น M M MLM ของอ๋อเหรอ
เป็น NGO อ่า
NGO
ก็คือเป็นองค์กรที่แบบว่าไม่เกี่ยวกับภาครัฐนั่นแหละครับ
อ่า อ่า
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็ทำเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของเพศที่สามนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่าก็มีมีร่วมงานร่วมงานกันกับแบบอ่าของอัญจารีด้วยของฟ้าสีรุ้งอะไรอย่างงี้
อืม ครับ
อ่า
ด้วยนะครับ อ่าก็จะมีมีเจอกันบ้างตามงานนู้นงานนี้เสร็จแล้วทีนี้
อืม
คือพอคนเขาเริ่มรู้จักกันขึ้นมันก็ปากต่อปากไปจนกระทั่งวันหนึ่งมันก็ไปถึงหูคุณวูดดี้
อืม
อืม
อ่าแล้วเราก็เลยเป็นครั้งแรกที่ไปออกสื่อแบบว่าอ่าแล้วเรามันก็เลยข้ามคืนเลยครับ
ครับ จริง ๆ นะ ถ้าจะออกไปไปออกรายการของ Woody เกินมาคุยได้นี่ต้องแบบ
เออ
ต้องมีประเด็นนะ
ครับ
แล้วก็
ประเด็นคือ
ประเด็นคือ คือจริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนนะฮะว่าพี่จิมมี่ของเราเขาเขาไม่ได้เป็นผู้ชายมาก่อนนะครั่บ
ใช
อ่า
ครับผม
แล้วตอนนี้ดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ว่าเขาเป็นผู้ชายที่เหมือนจะธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา
แต่ไม่ธรรมดา
นะฮะ
อะไรคือไม่ธรรมดาต้องต้องให้คุณมี่บอกเองได้ไหม
ต้อง เออต้องถามพี่จิมมี่ก่อน
เอออะไรอะไรที่ไม่ธรรมดา
จากจากที่เราเคยเป็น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 ผู้หญิงธรรมดา
อ่า
แต่วันนี้เราเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ใช่
ครับ
ก็มันไม่ธรรมดาเพราะว่าจากที่เราเคยเป็นผู้หญิงแล้วมาเป็นผู้ชายเนี่ยแหละครับ
แล้วแล้วต้องบอกก่อนว่า คือคือจริง ๆ แล้วเขาพี่จิมมี่ไม่ใช่ทอมนะครับเขาเป็นผู้ชายนะฮะเขามีเหมือนเราทุกอย่าง
อืม
อ่าใช่
เลย
ครับ
ถ้าเป็นทอมจะเหมือนคนนี้เนาะ
ไม่ธรรมดานะครับ
ถ้าทอมมันจะเหมือนคนข้างหลังเรา
เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า มีมีเกย์เคยมาจีบไหม
เยอะครับเยอะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่มาเรื่อยๆเลยครับ
เพราะเพราะว่าเขาเขาลุกแบบเหมือนเกย์ปะแต่ไม่ใช่เกย์เขาเป็น
เออ
เอ้ยตอนแรกตอนแรกเหมือนเหมือนเหมือนเกย์อยู่
ผู้ชายนะ
อืม
เหมือน
คือทุก
ดูออก
เกย์
คนจะคิดว่าเป็นเกย์ครับซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ฟินดีนะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเออ
ไม่ได้ขอเป็น step แรกนะ เช็คก่อนว่าเป็นผู้ชายเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์บ้าง
เออนี่ใช่แล้ว
เอาตั้งแต่หัวจดเท้าเลยไหม
อื้อหื
อ่ะเช็คให้ใครเช็คให้ไอ้เก๊กเช็คละกัน
อ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะดูแต่หัวก่อน
เดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเช็คช่วงช่วงช่วงบน อ่ะโอเคโอเคนี่ปกตินี่ทรงผมนี่ปกตินี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยไหม
โอเคโอเคโอเค
เป็นแบบนี้ตลอดครับ
ตัดตัดทรงนี้ตลอด
ตัวทรงนี้ตลอด
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะมีสั้นกว่านี้หน่อยนึง
สสั้นเหลือ skinhead มีไหม
เคยครับ
skinhead ด้วยอะ
นี่นี่ เริ่มเริ่มเริ่มไว้ผมสั้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อ่าต้องถามว่าเคยไว้ผมยาวไหมดีกว่า
จริงเหรอ
เออแต่ว่าเคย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 ครั้งหนึ่ง
เคยเคยเคยได้ยินคำนี้ไหมเวลาจะทำธุรกิจอะไรต้องไว
อ่าอ่า
ครับ
นึกออกไหมถ้าเรารู้ตัวว่าเป็นเราเปลี่ยนเลย
รีบรีบเลย
เออใช่ใช่
ถูกป่ะเราเราไวกว่าคนอื่นเขาถ้ากับว่าเราอยู่ข้อบน
เออ
นี่พูด MLM หรือเปล่านะก็ก็ก็อย่างที่บอกว่าไว้ผมตั้งแต่เด็กเลยแ
โอ้ อืม
ครับ
ล้วหนวดอะขึ้นมาได้ไงอะ
เออ
อ่าหนวดนี่เป็นเพราะฮอร์โมนตอนที่เราเริ่ม เราเริ่มตั้งแต่
เริ่ม
หกปีที่แล้วนู่นเลยอะครับ
โทษนะฮะ
อ๋อเริ่มรู้ใช่ไหม
อ่า คือไม่คือเรารู้ตัวมานานแล้วล่ะแต่ว่าเราเพิ่งไปหาหมอ
อืม
หมอเขาก็เริ่มให้ take ฮอร์โมน
เดี๋ยวเขาก็ตบให้เราไปเล่นอย่างนั้น
เอ๊ะก็เละก็ดูไงดูว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนว่าปลูกหรือเปล่า
อ่ะโอเค
อ่านั่นแหละพอพอเป็นมันก็พอ
อืม
take ฮอร์โมนอะไรปุ๊บมันก็เริ่มขึ้นครับหนวดเขา
ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
อ่า ตอนนั้นตอนหนวดขึ้นนี่น่าจะสักยี่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดหนวดขึ้น
อ่า
แล้วเราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มทานตั้งแต่ตอนไหนเริ่ม take ฮอร์โมน
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าก็เริ่มละสองปี
ถือว่า take ช้าปะ
ฮะ
ยี่สิบห้าถือว่า take ช้าไหมฮอร์โมน
จริง ๆ มันก็ไม่ไม่มีไม่มีอะไรช้าไปหรอกครับ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยบางทีสี่สิบเพิ่งจะเริ่มยังมี
อืม
เอาเหรอ
อืม
เพิ่งรู้ตัวตอนสี่สิบเงี้ยเหรอ
ไม่คือเขารู้ตัวมานานแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งตัดสินใจได้ไงเพราะว่าไอ้ไอ้ปัจจัยในเรื่องนี้มันมันมันมีเยอะทั้งครอบครัวอาจจะไม่
อืม อ่าใช่
อ่า
ยอมรับ
ใช่ใช่
อ่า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 เข้าใจครับ
ครอบครัวสังคมคืออิทธิพลต่าง ๆ มันเยอะไงอืมครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วแล้วเสียงอ่ะ
เสียงก็
นี่ไงมาเลยเนี่ยเห็นไหม
เออเออลูกกระเดือกก็มาด้วย
ลูกกระเดือกมาจากไหนวะ
แล้วเสียงอ่ะเสียงมาได้ไงอ่ะ
เสียงก็เพราะฮอร์โมนหมดเลย คือพอตอนที่เรา
เสียงเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่พอเรา take take ฮอร์โมนไปได้แค่สามวันเท่านั้นเองนะเสียงเปลี่ยนเลย
จริงเหรอ
เออตื่นมาแล้วแบบอ่ะเสียงเปลี่ยนคือร้องเพลงปกติตื่นมาชอบร้องเพลงไง
อืม
วันนั้นเป็นวันที่ทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็
อืมอืม
อ้าวตายแล้วร้องเพลงไม่ได้แล้ว
โอ
อ่า
โชค้ดีมากนะ
ใช่ คือหลายคนเขาอาจจะมองว่าเอ้ยคิดคิดว่าแบบว่าการ take ฮอร์โมนทำให้หน้าอกเล็กลงเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก
อ่า
มันมันเป็นไปไม่ได้คือคือมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าอกเรา
ทำไมอ่ะ
ครับแข็งขึ้นมันก็ใหญ่ขึ้นดิอย่างนั้นอ่ะ
แข็งแรงขึ้น เออแต่คือหน้าอกผู้หญิงมันจะมีชั้นชั้นไขมันกับชั้นกล้ามเนื้อไง
อืม ไขมันเยอะอืม
อ่าเพราะฉะนั้นฮอร์โมนมันไม่ไปทำให้ชั้นไขมันนั้นยุบไปได้
เออใช่
อ๋อ
อ่า
มีไขมัน
แล้วต้องไปเอาออก
ต้อง
ใช่
แล้วแล้วไปศัลยกรรมตรงหน้าอกด้วยไหมครับ
ดูดออก
ครับ
คือเอาออกนิดนึงไอ้ที่มันมีอยู่แล้วนิดนึงใช่ไหมก็ให้เรียบก็กลายเป็นผู้ชายปกติ
ใช่ใช่เอาออก ใช่แต่ว่าก็ก็ทรมานเหมือนกัน
อืม เจ็บไหม
ก็ทรทรมานดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เขาวางยาไหมหรือว่าเขาบล็อกเฉย
เออ
บางยาครับหลับไปเลยไม่รู้เรื่องเลย
ๆวางยาหลับตื่นมาก็รู้สึกว่าเจ็บละ
เจ็บ
อืม
อืม
คือแบบว่าขนาดคนที่เขาบอกว่าเอาใส่เข้าไปเป็นเจ็บใช่ไหมเอาออกโคตรเจ็บอะ
เอาออกเจ็บกว่าใช่ป่ะ
เอาออกเจ็บกว่าเอาออกเจ็บกว่าเพราะว่ามันเป็นเนื้อไงแล้วมันเป็นแผลทั้งหมดคือใส่มันก็
ผมว่าผมว่าเจ็บกว่านะ
เออ
ใช่ใช่
เคยเปิดแผลเข้าไปนิดเดียวแล้วก็ใส่เข้าไปมันก็จะเจ็บแบบตึงๆไง
แต่ แต่ไม่มีแผลไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแผลอะไรอืม
เพราะว่าคนที่หน้าอกเล็กจะเวลาไปผ่าออกไม่มีแผลอยู่แล้ว
ไม่มีแผลอยู่แล้ว
อืม
อืมโชคดีมากเลยอะเขา
ก็เนียนปกติเลย
ครับ
เขาพาตรงหัวนมไหมแล้วก็ควักออกอ่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ผ่าตรงหัวนมแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่หน้าอกใหญ่เขาจะผ่าตรงช่วง
อ่าอ่าอ่า
โอ
อ่าตรงนี้แล้วแผล้มันจะใหญ่มาก
ใช่โชคดีโชคดีดูได้ไหม
อืม ใช่ อื
ช่วงช่วงช่วงข้างบน
เดี๋ยวโดนตบเลย
ช่วงช่วงข้างบนหมดแล้วแล้วช่วง
หมดแล้วผู้ชายหมดแล้ว
ช่วงข้างล่างบ้าง
อืม
ไหนขอดูได้ไหมครับขอดูได้ไหมอ่ะอยาก
อ๋อ
อยากดูอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นเป็นลำ
ว้าย
เออนี่ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ให้เดี๋ยวแกขอดูคนเดียวแล้วกันนะไม่ให้แกดู
แล้ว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 ช่วงล่างเนี่ยตอน
เซนเซอร์
กลับมาก่อน
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวแกถามเลย
ถามว่าอะไร
ฉันรอดูอย่างเดียว
ก็อยากดูอ่ะเออแล้วตรงเนี้ยเป็นเป็นไงบ้างเขาเรียกว่าเฉาะหรือยังเอ้ยไม่ใช่ดิใส่หรือยังปะ
อืม เออเออไปทำยังไงมัน
เออทำยังไงอ่ะให้มันเป็นผู้ชายอ่ะเขาเรียกว่าสับอะไรอ่ะ
เออถึงถึงจะเป็น สำหรับหลายคนก็ยังอยากรู้มาก
เออเออ
อ๋อคือคือกระบวนการจากหญิงเป็นชายเนี่ย
อ่าใช่ครับ
มันมันเยอะกว่าชายเป็นหญิงมากครับเพราะว่า
เออเออเออ
ไหนจะต้องเอามดลูกเอารังไข่เอาโอ้ยสารพัด
ๆเอา
เอา
สารเพ
ออกหมดเลยเหรอ
ออกด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องเอาออกครับ
มันจะมันงั้นมันจะมีผลต่อฮอร์โมนมากๆเลยนะ
คือคือมันมันอาจจะเป็นภาวะความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา take ฮอร์โมนเพศชายเข้าไปด้วยเนี่ยแล้วยังเก็บมดลูกอะไรอย่างงี้ไว้อะ
อ๋อเออใช่ใช่
ก็อาจจะเป็นมะเร็งได้แต่แต่ว่ามันเป็นแค่ภาวะความเสี่ยงคืออืมอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้
มะเร็ง แต่ว่าเราตัดสินใจว่าเอาออกเถอะ
เออเอาออกดีกว่าตัดความเสี่ยงไปหน่อย
เออเออเออ
อืม
อื
เออ
ประมาณนั้นครับผมเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการทางการแพทย์อื่นๆเช่น
ม
อ่าครับ
ว่าเอ่อปลูกถ่ายเส้นประสาทหรือว่ายืดท่อปัสสาวะอะไรประมาณนั้นครับ
อืม
แล้วคือปลูกอันนี้คือเป็นของเนื้อเยื่อของเราจริงๆ
อ่า
ใช่ใช่แต่ว่าเฉเฉพาะตรงแกนที่ไม่ใช่ของเรา
คือไปปลูก อ๋อ
อ่าตรง
อ๋อเฉพาะแค่ตรงแกนแต่ตรงเนื้อส่วนอื่นใช่
ใช่เป็นของเราซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือส่วนใหญ่คนจะถามว่ามันมันความรู้สึกหรือว่าการใช้งานมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อ่าใช่
อืม
อะไรเงี้ยคือผมก็คงต้องบอกไว้ก่อนว่าด้วยความที่ผมไม่ได้ไม่ได้มีมันมาโดยกำเนิดเนาะ
อ่าใช่ครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้ว่าคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เป็นยังไง
ของผู้ชายคือยังไง
เป็นยังไงเออเออ
อ่า
อ่าทีนี้ถ้าเกิดให้ผมเทียบเนี่ยถามว่ามันพอใจกับตรงตรงนี้ไหมผมว่าพอใจแต่ว่าอ่าถามถึงเรื่องความรู้สึกเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยรู้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไง
อ่า
อืม
อ่าอ่าครับ
อ่า แล้วบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าทำมาแล้วทำไมไม่รู้สึกเลย
อ่า
อันนี้ผมต้องบอกว่าอยู่ที่ว่าเส้นประสาทของคุณอ่ะฟื้นตัวแค่ไหน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีหมอคนเดียวกันผ่าหมอให้เก่งเก่งที่สุดในโลกหรือเก่งที่สุดในประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาผ่าผ่าคนนี้อาจจะออกมา
อืม
อืม
ดีผ่าอีกคนนึงทำไมคนนี้ไม่รู้สึกอ่า
อาจจะไม่ดีเท่าอ๋ออาจจะไม่รู้สึก
ไม่ดีเท่า
มันอยู่ที่ว่าเราเอ่อฟื้นตัวได้ไวแค่ไหนอย่างนั้น
แต่โชคดีว่าจิมมี่ฟื้นตัวไวมาก
อืม
อ่าได้ใช้เต็มที่เลย
ก็เลยเริ่มรู้สึก แล้วแล้วแล้วเห็นเคยได้ยินว่ามันต้องมีแบบกดปุ่มสัมผัสอะไรอย่างนี้
เออ
เออเออเออ
ด้วยใช่ไหม
ครับผมคือจริงๆแล้วมันจะเป็นกลไกเหมือนกับคล้ายๆกับการปั๊มปั๊มของเหลวเข้าไปในแกนนะให้มันให้มันแบบ
อ๋ออ๋ออืมอืม
พอไปอัดให้มันแข็งขึ้น
อืม
แล้วแล้ว
อ่า
อืมอืม
แล้วตรงจุดปั๊มตรงไหนฮะ
เขาจะฝังไว้ตรงประมาณช่วงนี้ครับ
แล้วเราเวลากดเราต้อง
เป็นอยู่อยู่ใต้เนื้ออะไรอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่
เราต้อง
แต่ว่าไม่ไม่
ใช่
กดกี่รอบอะครับ
เจ็บอะไรเลยใช่ไหม
เราต้องกดกี่รอบอะครับ
ไม่เคยนับเลยเหมือนกันครับแต่ว่ามันแข็งเมื่อไหร่ก็ใช้งานเมื่อนั้น
อ๋อ อ๋อต้องกดกดปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆใช่ไหมคือแบบว่าเวลาเวลามีเซ็กนี่แตกต่างจากตอนที่เราเป็นทอมไหม
เฮ้ยแตกต่างดิ
มากเลยใช่ไหม
เออแค่เรื่องอารมณ์มันก็แตกต่างขึ้นมาเยอะแล้ว
เขาเคยเป็นทอมมาก่อนเหรอ
รู้รู้สึก
ดูเขาเกิดเป็นผู้ชายหรือวะนี่เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เขาต้องเป็นผู้หญิงมาก่อนไง
แล้วมีช่วงเป็นทอมแล้วก็เป็น
ใช่มีช่วงเป็นทอมอยู่แล้ว
มีใช่ไหม
คือมันมันมันเป็นช่วงที่คนข้างนอกเขามองว่าเราเป็นทอมเงี้ยแต่ว่าไอ
เออ
อ๋อ
ไอไอในส่วนที่ใจเรายังไงน่ะ
ใจเรา
เป็นผู้ชายไปละ
มันอ่า
เป็นผู้ชายไปแล้วใจเราเป็นผู้ชายไปแล้วแต่
ใช่
เป็นเกย์ไปแล้วเฮ้ย
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นชื่อเรียกดีกว่าแต่
อ่า
อ่า
ตอนนี้เราเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว
อืม
ปกติเวลาเวลาเราเป็นทอมกับตอนนี้ที่เราเป็นผู้ชายเนี่ยผู้หญิงชอบแบบไหนมากกว่ากัน
จริงๆแล้ว อืมเขาชอบที่เราเป็นเรามากกว่าไม่ว่าเราจะเป็นไม่ว่าเราจะเป็น
ซึ้งอะอยากร้องไห้
ผู้ชายหรือเป็นทอมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เออ
บางคนที่เคยเคยเคยเลิกลากันไปก็เขาก็คุยเหมือนเดิมเขาก็รู้สึกเหมือนเดิม
ครับ ใช่คือเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเปลี่ยนแปลงไปหรือว่า คือมันแค่ลักษณะภายนอกเท่านั้นเองที่โอเคเราแมนขึ้นเราอะไรขึ้น
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วแบบนี้เราเรามีผู้หญิงในสเปคไหม
ผู้หญิงในสเปคเหรอจริงๆ เมื่อก่อนก็คงจะสมัยที่เราเป็นเด็กอะเราก็จะชอบแบบว่าเออสวยๆหน่อยอะไรอย่างงี้ชอบ
อ่า
โอ้
คนสวย
อ่าอ่าถ้ามันสวย
ก็ต้องชอบคนสวยอยู่แล้วนะ
เออประมาณนั้นแต่พอโตขึ้นมารู้สึกว่า
อืม
สวยกินไม่ได้อะเอาไปทำไม
ทำไมอ่ะ
จริงจริงพอวันหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่เออ
กินไม่ได้เหรอ
เออ คือไม่ใช่ไม่ได้กินในแง่นั้น
ไม่ไม่คือคือความสวยเนี่ย หรือความหล่อเนี่ย
ครับ
มันมาพร้อมความเยอะ
ใช่
นึกออกปะโอ้เยอะเหลือเกิน
อ๋อสวยแล้วยิงเหรอ
ไม่เอางี้
มันไม่ได้ยิงอย่างเดียวมันเยอะ
เยอะเหรอ
ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าเปรียบ
นึกนึกออกปะเออ
เยอะเยอะ
เทียบเปรียบเทียบเป็นนาฬิกาแล้วกัน
อ่าครับ
เออ
ต่อให้นาฬิกาเรือนหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะโคตรสวยเลยนะ
อืม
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 แต่วันหนึ่งมันหยุดเดินอะทำอะไรกับมันได้
โอ้โห
เออ
ขายได้ไหมขายได้ไหมผมผมขอตอบ
ชอบเฮ้ยเฮ้ยขายได้ขายได้ขายได้เฮ้ยแหมทีนี้แหละเก่งเลยนะนะ
ขายขายได้ขายได้
มาดูกันว่าแขกรับเชิญคนต่อไปนั้นจะแซ่บและซ่าขนาดไหน
ก็คือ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 เข้าใจมันมันมัน แล้วซันตาคลอสหนุ่มของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขอต้อนรับนะครับพี่ชายจริงๆเลยอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมน้องไม้นะครับโอ้สวัสดีครับ
ซานตาคลอสเฮ้ยคุณไม้ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
นี่อยากจะบอกว่าไม้ข้างเหมือนจริงๆเลย
ับ ใช่โคตรหล่ออะ
คล้ายๆไหม
โอ้โห เกินไปแล้วครับ
นี่ถามน้องไม้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้าครับ
ยี่ห้าเนาะยี่น้องไม้สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
หนักเท่าไหร่ครับ
หนักประมาณหกสิบเก้าได้ครับ
อืมหุ่นดีกันเลยทีเดียวอ่า
แล้วนี่เห็นไหมว่าเขาใส่หมวกอะไรอยู่
อืม ใส่หมวกอะไรซานตาคลอสใช่ไหม
เป็น ซันตาคลอสครับซันตาคลอสหนึ่งของเรานะครับ
โอ้โหซานตาคลอสหนุ่ม
มาเมื่อคืนไงก่อนนอนไงแบบอยากแบบอยากได้ของขวัญ
เป็นไงมั่ง อ่า
ซันตาคลอสครับ ของขวัญหน่อยแขวนถุงยางไว้
เอาเหรอ แล้วเป็นไงต่อ
ใส่ถุงยางมาให้แต่เช้าเลย
จริงเหรอ
เออ นี่ได้เลย
เฮ้ยถ้าเอาถุงยางมาให้แต่ไม่เอาหนุ่มๆมาให้ก็จบนะหรือว่ามาซานตาคลอสเอามาให้เอง
จบแล้วครับ โคตรเต็มอ่ะ
เอาหนุ่มๆมาให้เอง
จะ
ให้ไปให้ด้วยตัวเองเลยได้ไหมครับ
ให้ด้วยตัวเองแต่แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนเข้ารายการเราเตรียมกับเก๊กฮวยหลายครั้งแล้วว่าให้ทักเรื่องหูหน่อย
ได้ครับจัดให้หน่อย ว่า อ๋อ
อ่ะมาพูดถึงน้องไม้ซานตาคลอสหนุ่มของเรากันก่อนเลยดีกว่าครับอ่ะเป็นไงมาไงครับ ถึงได้มาที่นี่ครับ
ใช่แล้ว
ก็มีคนติดต่อมาครับ
อื
ให้มา
ม
เทคที่นี่ครับ
ครับผมได้ข่าวว่านี่แบบเป็นนายแบบสุดฮอตเลยถ่าย magazine มาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ก็พอตัวนิดนึงครับ
ขอตัวนะ
อืมถ่ายมากี่เล่มแล้วถ่ายมาเยอะแค่ไหน
ถ้าจะให้นับคงจำไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห เริ่มถ่ายครั้งแรกดีกว่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครั้งแรกตั้งแต่อายุสิบเก้าครับ
เป็นเซ็กซี่เลยไหมครับ
สิบเก้าเหรอ
เป็นเซ็กซี่เลยครับเล่มแรกก็เซ็กซี่
เซ็ก
เราตั้งใจเลยว่าเราต้องมาเป็นสายเซ็กซี่แน่นอน
เลย ไม่ได้ตั้งใจครับ แต่
ไม่รู้
พี่เขาจับเป็น
อ๋อจับเป็นใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหม
แต่ลุคเขาให้นะลุคเขาแบบ แบบว่า
ก็ได้อยู่หน้าตาเขาเซ็กซี่นะ ดูแบบ
จริงเหรอ
ซีเลย
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสลูกครึ่งนิดนึง ไม่
อ่า
อืม
ได้เป็นลูกครึ่งจริงเหรอ
ไม่ได้เป็นครับ
เออ
หน้าเหมือนบ้างไหมคุณผู้ชมทางบ้านลองตัดสินนะว่าเหมือนลูกครึ่งไหมผมว่าเหมือนนะ
เออใช่ผมว่าเหมือนจริง
นะทีมงานเหมือนไหมครับ
เหมือน
เหมือนได้ไหมครับ
อ่า
ได้ไหมครับ ได
ได้
้
ถามหน่อยว่าจุดขายของเราคืออะไรเรามีจุดขาย
เออ
ก็เท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ไหม
เท่าที่เห็นโอ้
อะไรครับ
ตามที่กล้องซูมไปเมื่อกี้นะครับ
อะไรอ่ะกล้องซูมใหม่เด้เออ
อ่า
อยากจับตลอดอ่ะ
อันนี้ยังไม่แข็งด้วยนะอันนี้ยังไม่แข็งด้วยนะ
อันนี้ขนาดยังไม่เติบโตนะฮะ
ก็ถ้าในวงการเขาก็รู้จักกันในไม้เก้านิ้วอะครับ
อืม
เก้านิ้วฮะ
ไม้เก้านิ้วเหรอจริงเหรอโหพี่เล็กกว่าอีกว่ะ
ครับ
แกกี่นิ้ววะ
เจ็ดแต่แนวขวางนะ
เจ็ด
โอ
โอ้โ
แนวแนวเนี้ย
้ย
ห
แนวเนี้ย
โอ้
แต่ยาวนิ้วเดียว
ยไม่ค่อยคุยอ่ะอ๋อนิ้วเดียวทำนี้แล้วจะเข้าไงอ่ะหรือสนใจสนใจสนใจไม้บ้าง
เออ อ่ะนะ แล้วนี่มีเดินบ่งเดินแบบบ้างไหมไหม
อืมมีไหมครับ
ก็มีเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นเดินตามผับอะครับ
ตามผับอ่
ตามผับเหรอส่วนใหญ่เดิน
ใช่ครับ
าเดินเซ็กซี่เลยไหมฮะ
แถวแถวไหนมั้งแถวแถวไหน
เดินเซ็กซี่เลยครับ
ต้องเซ็กซี่อยู่แล้ว แถวไหนแถวไหน
อะไรบ้างเอาแถวแนว
ก็ เรื่อยไปอะครับ
เรื่อยไป
เรื่อยไป RCA รัชดา
ก็ไปบ้างอะไรบ้าง
อ่
อตก
ก็ไปด้วย
าแล้วก็ไปด้วย
ในบริเวณแวกนี้เลย
เอาเป็นว่าถ้าเป็นผับเกย์นี่ไม่มีไหมอยู่ก็คงไม่ใช่อะครับ
อ
ไม่ใช่เลยใช่ไหมต้องเป็นไม้แน่นอนใช่ไหม
ืม
ครับผม
แล้วมีแบบอยากจะทำอะไรนอกจาก
เออ
การถ่ายแบบเดินแบบอีกไหม
มีอีกไหม
มีสิ่งที่อยากทำบ้างไหมในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงไม่มีแล้วอะครับ ถ้าวงการวงวงการบันเทิงแล้วก็คงไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเหรอ ทำทุกอย่างแล้วเหรอ
เอ้ยมันยังไม่ได้ถ่ายหนังถ่ายหนังยัง
เออ
ถ่ายหนังหรือยัง แต่ยังไม่ได้ถ่ายหนังครับ แต่เคยเป็นเอ็กต้าแล้ว
เคเอ็กตาแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
แล้วแบบหนังหนังแบบหนังแบบเอ่อพวกเกย์
เออ
erotic เนี้ยครับมีคนมีคนติดต่อไหมไหม
ชาวสีม่วงเงี้ยได้ไหมชาวจี
เออชาวจีเราอะ
อืมยังยังไม่มีใครติดต่อมานะครับ
ถ้ามีติดต่อสนใจไหม
สนใจไหม
ใครมาเป็นคนแรกผมก็ถ่ายให้คนนั้นนะครับ
เดี๋ยว มีใครจะติดต่อมาติดต่อผ่านผมนะ
โอ้ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วติดต่อผ่านรายการ
นะฮะเพิ่นว่าผมรู้จักเยอะซะด้วยสิอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะได้เห็นน้องไม้นะฮะซานตาคลอสหนุ่มของเราในผลงานภาพยนตร์นะฮะอาจจะเป็นหนังทั่วไปหนังรักหรือหนังแบบชาวจีโรติกก็ได้นะครับไงก็เราติดตาม
เออ อืม นางเกต เออ ชาวจีมีเรทนิดๆ erotic แบบเสียวๆหน่อยนะฮะ
แล้วเขินไหมถ้าจะเล่น love scene
เออ
เป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ
เป็นเรื่องปกติแล้ว
หญิงหญิงหญิงชายก็ได้
ก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
ชายชายได้ไหม
ก็ยังได้นะครับ
อื้อหือ
เราเป็นแบบไหนดีกว่าถามก่อน
เอาเท่าที่เห็นเลยอะครับ
เท่าที่เห็น
ครับ อยากเห็นอยากให้ผมเป็นยังไงผมก็เป็นได้อย่างนั้นนะครับ
เป็นได้หมดเหรอ
โห
ฉันเป็นได้ทุกอย่าง
แล้วไงต่อ
ทุกอย่าง เพลงสมัยหลายปีที่แล้ว
ไม่รู้เพลงอะไร
เป็นได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
จะบอกว่าเพลงนี้ผมเกิดไม่ทันเหมือน
จริงเหรอ
เกิด
กันนะ
ผมก็เพิ่งมาเจอทัน
ไม่ทันเหรอไม่ลุงที่เล่าให้ฟัง
อ๋
ไอ้รู้อีกแล้ว
เกิดมานี่แบบก็บอกแล้วกามิกา
อ
ก็ผมกามิกาเซ่
เซ่เลยอืมเกิดมาก็ได้ยินอ่ะ
อ๋อ
กามิกาเซ่นี่ตุ่นอธิดาปะ
ฮะอะไรนะ
พี่ตุ่นอธิดาปะเออใช่
ใช่ใช่ บ้า
เอ๊ะใครเอ่ย
งงนะเออ
แล้วไม้มีเซ็กครั้งแรกเมื่อตอนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบสามได้มั้งครับ
สิบสาม
ตอนเรียนอยู่มหนึ่งอะครับ
มหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ กับใครครับ
ราวๆนั้น จำชื่อไม่ได้แล้วด้วยสิ
อายุเท่าไหร่นะ
โอ้โห สิบสามปีจำชื่อไม่ได้
ถือถือว่าเด็กไหมสิบสาม
เด็กไหม
ก็ขึ้นมหนึ่งเข้ามหนึ่งก็โดนรุ่นพี่เขาจัดการเรียบร้อยเลยครับ
เป็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสิครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมอ้าวแล้วตกลงบอกว่าเป็นแบบไหน
เพราะว่าละ เออ
ยังไงก็ได้
เป็นยังไงก็ได้นะครับอืมแต่ครั้งแรกเป็นผู้หญิง
เออ แต่ผู้หญิงแล้วแต่ผู้ชายแต่ก็มีแต่ผู้หญิง เป็นผู้หญิง
ครับผม
แต่ว่าตอนแต่ว่าเราเราสูงตั้งแต่เด็กเลยปะตัวอย่างตั้งแต่เด็กเลยปะ
อืม
ไม่นะครับ
แล้วทำไมพี่มากินเราอะ
ก็ไม่ได้กินอะไรนะ
เออแต่ว่าหน้าตาเขาหล่อตั้งแต่เด็กนะ
เฮ้ย มันก็มันก็เหมือนผมอะแหละที่มาถึงเปิดนมจะไม่ได้
จริง
<laughs> แนวเดียวกัน ก็เข้าใจบางทีเราแบบหน้าเข้มแบบคมเข้มอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ
อืม รุ่นแล้ว
ชะนีเขาก็อยากกินบ้างอะไรบ้าง
รุ่นพี่ที่มากินเราเนี่ยคือรุ่นพี่มอะไรอะ
มสามครับ
เอ้ยเหมือนกันเลยอะ
อ้าว
ผมจับมือดิ
เหรอ เฮ้ยจับมือกัน รุ่นพี่หน้าตาอย่างงี้ปะเนี่ยเอาผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมผู้
ผมไม่ผู้หญิงผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มเรื่องมันมีไง
หญิงใช่ไหมเออ
เกิดขึ้นยังไงบ้าง
ก็คือเขาทะเลาะกับแฟนเขามา
อ๋ออ่ะ
แล้วอยู่ดีเขาก็ผมมาบ้านเราเฉยเลย
ไปรับมาเลยเหรอ
เข้ามาเข้ามาบ้านเราเองเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เขามารอผมอยู่หน้าปากซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มารอเลยเหรอเฮ้ยมันคนละ
ครับแล้วก็โทรเข้าเบอร์บ้านผมตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์
เบอร์บ้านเบอร์บ้านนะ
เข้าเบอร์บ้าน
เออเธอว่า
เออ
เลยอ่า เราก็ใครอะ
แล้วไงต่อ
มาได้ไงอะครับ
เออ
โอเคโอเค เดี๋ยวออกไปรับ เขาบอกให้เออออกมาหาหน่อยมีเรื่องอะไรจะคุยนะ
เคยคุยกันไหมไม่เคยคุยมามาก่อนเลย เคยเจอไหม
จำได้ว่าเคยไปบ้านเพื่อนมาเพราะ
เขาต้องมีเบอร์ เขาต้องมี เขาต้องมีเบอร์เราดิ
อืม
รุ่นพี่คนนี้เขามาด้วยกับเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
อืม
ครับผม
แล้วมีพูดอะไรเกี่ยวกับแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ไหมที่ทำให้เขาเกิดอารมณ์อ่ะให้เขาอยากอ่ะ
เออ มี มีอ่อยๆเขาไหม
เออ
ไม่ได้อ่อยเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมานั่งร้องไห้แต่ละอ่ะไอเราก็ผู้ชายเห็นน้ำตาไม่ได้
หรือเขาอยากเอง
เออ
ก็ปลอบ
ปอบ
ปอบยังไงอะ
เอานมถูหน้าอย่างเงี้ยเหรอปอบอย่างเงี้ยเขาเลยโทรมาหาเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
กอดเขาเหรอ
ก็ อ่าโอบกอดเขาลูบหัวเขา
กอดกอดเขาอ๋
เออ
อ่า
อ
หัว
หัวหัวเขาครับ หัว
อ๋อ
หัวเขา
เขา
นึกว่า
อะไรของมือเนี่ย
เฮ้ยไม่ก็ลองคิดดูปอบปอบปอบ มันจะปอบแบบไหนอยู่ดีมาเอากันเถอะอย่างเงี้ยนึก
ไม่ไม่ก็กอดก่อนไงพอกอดก่อนรู้สึกว่ามันพอพอตัว
ว่า
อ่า
มันสีกันใช่ไหม
เออ
ครับผม
แล้วเราเกิดลมไหม
อืม
ตอนแรกยังครับ
ยังเหรอ
เพราะไม่ได้คิดอะไรกับเขา
เพราะยังไม่เคยมีประวัติการครับ
อ๋อยังอ๋อใช่ยังไม่
เอออัน
ยัง
เคย
นั้นไม่เคย
จิ้นอยู่อันนั้นยังจิ้นอยู่
อ่ะอันนั้น
เคยช่วยตัวเองยังตอนนั้นอะ
ไม่เคยครับ
ยังเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยสักครั้งเลย
ยังไม่เคยช่วยตัวเองเลยเหรอ
อื
ครับผม
ม
เออเก่งแล้วเปิดซิงแล้วก็ได้ใช้เลยอ่ะ
สุด เปิดซิงเลย
ครับผม
แล้วก็มากอดกอดคุยกันอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยเออ
ก็ลูบหัวเขาเสร็จเขาก็ร้องไห้สักพักหนึ่งเขาก็จับผมจูบเอาแล้วในใจคิดแล้วตามหนังที่เคยดูมา
เออ เดี๋ยวนะ เปิด เปิดประตูเข้ามาจับกอดจูบเลย
คือเปิดประตูมาเสร็จเขานั่งร้องไห้อยู่กับผม
อ๋
อ่า
อ๋อ
บนห้อง
อ
แล้ว
เสร็จแล้วก็
แล้วไงต่อ
พ่อแม่ก็ไม่อยู่ด้วยวันนั้น
อืม ก็บ้านผมมันจะหลายชั้นหน่อย
อืมอีนี่มันวางแผนมาดีเว้ยนะมันวางแผนมาแบบเฮ้ย
ครับผม
จะกินไง
มัน มันวางเป็นพล็อตเรื่องมาเลยว่ามันต้องเข้ามาตั้งใจจะกินแกล้งนี่จบ
จะกินจะกินจะกินให้ได้ไง จะกินให้ได้
acting ใครมาเนี่ยกูเงาะหรือเปล่าเนี่ยมาร้องไห้อย่างเงี้ย
เออ ว่าจริงๆอ่ะลองลองให้แอปป่ะจริงๆอ่ะ
ฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อ่าแล้วไงต่อพอปอบเสร็จก็ปุ๊บแข็งปัก
เออ
อ่าเขาก็เขาก็จับผมจูบอ่า
จูบปาก
อืม
ไอเราก็เคยดูในหนังมา
อ่
อ่า
เคยมีประสบการณ์เรื่องทฤษฎีมาแต่ไม่เคยปฏิบัติจริง
า
อ่าแล้วไงต่อ
อืม
ก็เอาว่าวันนี้ขอปฏิบัติซะหน่อย
เออ เป็นไงบ้าง
พอทำเข้าไปพอตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ เรียบร้อยปุ๊บ
ก็ใส่เลยพวด
ก็ใส่พรวดเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาออกมาน้ำตาไหลวิ่งมาหาพ่อครับ
ใคร
เฮ้ย
ผมนี่แหละ
จริงเหรอ
ร้องทำไมอ่ะ
เจ็บ
เอาเหรอ
เลือดทั้งนั้นเลยครับ
เฮ้ย
ก็ผมโดนเปิดซิงไม่เจ็บเหรอครับ
หมายถึงว่าเขา
อื้อหือ
เส้น
ไอ้เส้น
เรียกว่าอะไรนะ
สองสลึงเส้นสองสลึง
สอดสลึงขาด
เส้นสลึงขาด
มันขาด
อืม
มันขาด
วิ่งไปหาพ่อเลย
มันก็แบบ เจ็บวิ่งมาหาพ่อ
แล้วพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ข้างล่างเหรอ
พ่ออยู่ข้างล่างครับก็วิ่งแก้ผ้าลงมาเลย
แล้วผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงก็ปล่อยแม่งไว้ไงแล้วพี่
แล้วพ่อว่าไงอ่ะ
แล้วพ่อทำไงอ่ะ
พ่อมึงทำอะไรมา
เออ
ก็ตามที่พ่อเห็นนั่นแหละ
เอาเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ
แล้วพ่อว่าไง
พ่อก็บอกเออ พาไปหาหมอ
แล้วผู้หญิงทำไงไม่
ผู้หญิงก็ปล่อยไว้ไปกลับมาถึงเขาก็กลับบ้านไปแล้วอ่ะ
นั่งโง่นั่งโง่ๆอยู่ในห้องอะนะ
ก็อี
แล้วก็เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็คือตอนนั้น
แล้วกลับ
ช็อกเลยเว้ย
ตกใจครับแบบเลือดเลือดออกเฮ้ยเลือดออกเลือดเราออกอะไร
อ๋อเออเออใช่น่าตกใจ
เรื่องของผู้หญิงหรือเปล่าเราเราดูเรื่องของเรื่องของผู้หญิงออกหรือเปล่า
อย่างเงี้ย โอ้ยคงไม่ใช่แล้วครับรุ่นนั้นแล้ว
เออ เพราะเราเพราะเราเจ็บใช่ไหม
เราเจ็บครับ
เจ็บ เจ็บมาก
อืม
แล้วเลือดมันมันออกไม่ออกออกไม่หยุดอะครับ
เลยใช่ปะ แสดงว่าแบบมันฝืดใช่ไหมตอนที่ดัน
เป็น
ใช่
ไปอ่ะเราพยายามดันเข้าไปใช่ไหม
คือเพิ่งนะ
ใช่
แม่งเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่แม่งไม่ไม่น่าประทับใจเลย
อ่า
เออ
จริงๆนะ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆอ่ะ
ครั้งแรก ที่ที่ต้องจำมาเว้ย
เออ แล้วมีหลังจากนั้นมีต่อไหมมีแบบ
ก็มีซ้ำรอยครับ แก้ตัว
เอาเหรอที่บ้านเหมือนกัน
คนเดิม
ครับผม
รอบนี้พ่อทำไง
คนเดิมเนี่ยนะ
รอบนี้พ่อก็ปล่อยเลย
เห็นแล้วมึงทำลูกกูไว้นะมึงนะเออ
เออมาจัดเต็มเลยตอนนี้
จัดเต็มครับ
ครับเต็มเต็มที่เลย แล้วแบบที่ประทับใจประทับใจอ่ะ
เออประทับใจไหมคบกันไหมคนเนี้ย
เออครบไหม
คบไหม
มันก็เป็นครั้งแรกของผมมันก็เออ
คุยกัน
ก็ต่อนิดนึงครับ
ต่อนิดนึงสักพักหนึ่ง
ประมาณเกือบปีได้ครับนิดนึง
จริงเหรอเด็ดไหมเด็ดไหม
ก็เหมือนว่าพอเขาขึ้นมสี่ก็ไม่ได้แล้วใช่ปะ
ไม่ได้
เด็ดเด็ดไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว
เด็ดไหม
พี่คนนั้นเด็ดไหม
เด็กมสามเนี่ย
โอ้ยผมก็ติดใจไปเป็นปีเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงอยู่
มีคุ้งขึ้นอะไรอย่างนี้เลยฮะเต็มที่
โอ้โหสุดๆครับ ผมไม่ต้องทำอะไรอ่ะเขาสอนผม
อืม
จริงเหรอ
ได้หมดเลยอ่ะ
นี่เราอยากให้นายอะย้อน time machine ไปนะแล้วเราจะเกาะแขนนายไปดูด้วย เราอยากเห็น จริงๆนะ
อยากเห็นเลยเหรอ
อยากเห็นเลือดของนาย
โอ้โห อยากเห็นเรื่องของผมหรืออยากเห็น
เออ
แขกรับเชิญ
เรื่องของผม
ทั้งหมดเลย
สุดแซ่บอีกสองท่านรอคุณอยู่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
เฮ้ยแก เป็นไงบ้าง
ไปทุกคนเลยอ่ะ
ไม่อยากจะเมาส์ข่าวก่อนนะ ฟินทั้งคืนเลยอะแล้ววันเนี้ยเอามาไหมแหมที่อย่างนี้นะ ไม่มีลืม
แล้วโอล่ะ เอามาหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว ของนี้จะลืมได้ไง ใช่ไหมอะไปไปสนุกกัน
รวมสุดยอดคลิปและภาพ หนุ่มหล่อล่ำ นายแบบเซ็กซี่แมน สมัครบริการคลิปกดดอกจัน 470 781 929 สมัครบริการภาพกดดอกจัน 470 781 914 แล้วโทรออก